สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวในมอเตอร์เนาะของแม่บุญฟืมให้ดูครับ ตัวนี้จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับปิดเปิดกระทันหันครับตัวนี้ เปิดปุ๊บก็หมุนได้เลยครับตัวนี้เป็นตัวปรับความเร็วครับ ปรับความเร็วตามต้องการของเราเลย ครับ อันนี้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนี้ความเร็ว ปุ๊บถ้าได้ติดเนาะปิดตัวนี้ได้เลย เครื่องก็จะหยุดทำงานครับ จากนั้นก็เริ่มใหม่ก็ได้ครับ กดปุ๊บศูนย์แล้วเริ่มใหม่ ประมาณนี้ครับ ปรับได้ตามต้องการ ใครเก่งก็ปรับได้เร็วปรับได้ถึงร้อยเลยครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดพัฒนาแล้วครับ นี่ครับเร็วมาก รอบนิ่งครับผมเสียงเงียบ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อในเพจแม่บุญฟืมได้เลยนะครับ หรือโทรติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด ห้า หก สอง สอง แม่บุญฟืมโดยตรงได้เลยนะครับ ตอนนี้ผลิตสองตัวครับ ใครสนใจทักมาเลยครับ ยังว่างอยู่ครับตอนนี้ สวัสดีครับ ครับผมส่วนหลอดตรงนี้เนาะเราใส่ได้สี่ขนาดเลยอันนี้เป็น ช่วงปลายๆก็เป็น หลอดทั่วไป ครับผมช่วงตรงคงมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นหลอดกระตุกได้ครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น แกนสำหรับใส่ ท่อ พี วี ซี สี่หนสำหรับขนครัวได้เลยครับ ใส่หลอดได้สี่ขนาดเลยนะครับ